ำหรับสำหรับบทที่ สิบสอง นะครับ เรื่องกลศาสตร์ของไหลเนี่ย ก็สรุปเนื้อหาสั้นๆ ก็จะมีเรื่องของสมการของความดัน ก็คือความดันก็คือแรงต่อพื้นที่มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร หรือปาสคาลนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือ ของเหลวนะครับ ที่มีความหนาแน่นโรหยุดนิ่งนะครับ เราจะพบว่าความดันจะเปลี่ยนค่าตามความลึก h เมื่อกำหนดให้ พี ศูนย์ คือความดันที่ผิวของเหลว ก็คือถ้าเราบอกว่าเรามีของเหลวอยู่ในภาชนะนะครับ วัดจากก้นภาชนะตำแหน่งใดๆ h เนี่ย อันนี้คือตำแหน่งที่ผิว เราจะพบว่าความดันที่ผิวเนี่ยมีค่าเท่ากับ พี ศูนย์ หรือความดันบรรยากาศนะครับ ถ้าความลึกเปลี่ยนแปลงไป โทษที h ต้องคือตรงนี้นะครับ h คือความลึกจากผิวนะครับ ไม่ได้ความลึกจากพื้นนะครับ โทษที ดังนั้นเราจะได้ความดันเกจนะมีค่าเท่ากับความดันบรรยากาศนะโทษทีความดันใดๆนะบวกกับโร จี เอช ส่วนแรงลอยตัวนะครับ ข้อต่อไปที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ แรงลอยตัวมีค่าเท่ากับความหนาแน่นของของเหลวคูณด้วย G คูณด้วยปริมาตรส่วนที่จมของวัตถุ ก็คือวัตถุจมในของเหลวมากเท่าไหร่ก็จะมีแรงลอยตัวมากเท่านั้นนะครับ อัตราการไหลนะครับ ในท่อใดๆเนี่ยนะครับ ถึงแม้พื้นที่หน้าตัดในท่อจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คืออัตราการไหลจะต้องมีค่าคงตัว ซึ่งอัตราการไหลก็คือพื้นที่หน้าตัดของท่อคูณกับคูณกับอัตราเร็วของของไหลนะครับ ผลคูณระหว่างพื้นที่หน้าตัดกับความเร็วอันนี้เราเราเรียกความสัมพันธ์มันว่าเป็นสมการความต่อเนื่อง หรือ equation of continuity for fluid นะครับ สุดท้ายถ้าเรารวมข้อมูลทุกอย่างของสมการนี้เข้าไป เราจะได้สมการสุดท้ายเป็นสมการที่เรียกว่าสมการเบอร์นูลี สมการเบอร์นูลีก็จะเป็นการอธิบายทั้งผลของความดัน ผลของพลังงานจลน์ต่อหน่วยปริมาตร พลังงานศักย์ต่อหน่วยปริมาตร ถ้าสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ สมการนี้คืออะไรครับ หนึ่งส่วนสองโลก็คือ m ส่วนปริมาตร V กำลังสอง ซึ่งหนึ่งสอง เอ็ม วี กำลังสองนี้ก็คือ พลังงานจลน์ อี เค ในทำนองเดียวกัน สมการนี้ก็คือ M ส่วน volume นะครับ G Y นะครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็คือพลังงานศักย์ เอ็ม จี เอช นะ Y เมื่อ Y คือความสูง เป็นก็คือพจน์นี้คือพลังงานจลน์ต่อปริมาตร พจน์นี้คือพลังงานศักย์ต่อปริมาตรนะครับ นี่คือที่มาและความหมายของสมการแบร์นูลี มาดูตัวอย่าง โจทย์ข้อ สิบแปด บอกว่าให้หาความเร็วปลายของฟองอากาศนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งมิลลิเมตร ลอยขึ้นในของเหลวที่มีความหนืด หนึ่งจุดสองห้า เซนติพอยต์ ความหนาแน่น หนึ่งจุดหนึ่ง คูณสิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อเมตร อากาศมีความหนาแน่น หนึ่งจุดสามห้า กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็คือ โจทย์ข้อนี้เป็นกรณีที่เรามีของเหลวอยู่ เสร็จแล้วมันเกิดฟองอากาศขึ้น ฟองอากาศนี้ก็จะลอยขึ้น ลอยขึ้น ลอยขึ้นไปในนะครับ ถามหานะครับ ความเร็วปลาย ความเร็วปลายเกิดได้ไง ก็ถ้าเราพิจารณาจากสมการนะครับ แรงที่กระทำต่อฟองอากาศก็จะประกอบด้วย เอ็ม จี ก็คือน้ำหนักของฟองอากาศ B ก็คือแรงลอยตัวของฟองอากาศ อันสุดท้ายคือถ้ามันลอยขึ้นมันก็จะเกิดแรงต้าน ซึ่งแรงต้านในนี้ก็คือแรงเสียดทาน F จะมีค่าตามสมการคือตามกฎของสโต๊กคือ หก พาย อีตา R วี ที เมื่อ วี ที คือความเร็วสุดท้ายที่วัตถุเคลื่อนที่ในของเหลวด้วยความเร็วอัตราเร็วคงตัว เราแทนค่าสมการก่อนทั้งหมดเข้าไป แทน เอ็ม จี ด้วย rho V นะครับ แทน B ด้วย rho วี จี นะครับ V ก็คือ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม คือปริมาตรของอากาศ ถ้าเราสมสมมติว่ามันเป็นทรงกลมนะครับ จากตรงนี้นะครับ เราเอา หก ไปหาร หก พายไปหารทั้งหมดนะ พายก็จะตัดกันทิ้ง หก ไปหารก็คือ คูณสาม อ่า คูณสองหารสาม หารทั้งหมดนะ ในข้างบนก็จะเหลือ สอง นะครับ แล้วข้างล่างก็จะเหลือเศษสามคูณสามกลายเป็นเก้า จากตรงนี้ จัดสมการใหม่เราได้ วี ที เท่ากับ สองส่วนเก้า r กำลังสอง g นะครับ โลของเหลวลบด้วย สองส่วนเก้า r กำลังสอง g นะโลของฟองอากาศทั้งหมดหารด้วย อีตา ดังนั้นที่เหลือแทนค่าลงไปนะครับ เราได้ความเร็วสุดท้ายออกมามีค่าเท่ากับ สามจุดสาม คูณ สิบกำลังลบสาม เมตรต่อวินาที